สวัสดีครับวันนี้ผมน้าป๊อบนะมาอยู่อำเภอโพแจ้นะครับมาหาปลาบึกในบึงสวายนะครับอ่ะมันก็มาจะมาสมเหยื่อนะครับวันนี้ผมก็จะใช้เนี่ยขนมปังบ่อ เป็นขนมปังไส้ผสมกับขนมปังขาวที่ปั่นสำเร็จรูปแล้วนะ อันนี้ผมจะใช้ครึ่งถุง อ่ะผมจะใช้ครึ่งถุงก่อนแล้วผมก็จะใช้ขาวอีก น่าก็น่าจะครึ่งถุง ผสมกัน เพราะว่าขนมปังตัวนี้มันจะมีความเหนียว ความเหนียวของมันอยู่แล้วนะ ถือว่ากินไหมก็กินแหละแต่ว่าผมจะเพิ่มความ ความฟูความแตกง่ายของเหยื่อแล้วอีกอย่างมันประหยัดด้วย อ่ะมาใกล้ๆมาดูมา ตรงนี้เข้าเลย อ่ะคนให้เข้ามา เนี่ยดูเนี่ยฮะ ดูเนี่ย น้ำแทบจะไม่ต้องใช้เลย นะเพราะว่าเหยื่อนวดกับเหยื่อนี่เขาปั่นมาแบบมันมันมีความเหนียวในตัวอยู่แล้ว น้ำไม่ต้องใส่นะผมน้ำไม่ต้องใส่เลย อ่ะแล้วผมก็จะใส่นี่ครับ ขาดไม่ได้แล้ว ผงเชื้อเฮ้ยสองมั่วนะ อันนี้ผมก็จะใส่ครึ่งถุงนะ
โอ้
คลุกให้ทั่วนะครับ ผงเฮ้ยนี่จะเป็นการเรียกฝูงปลาให้เข้าไวนะเราเริ่มกลิ่นข้าวหอม คลุกให้ทั่วอ่ะโคเรโคเร
เฮ้ย ได้ปลาแน่นอน
อ่ะก็จะประมาณนี้นะอ่ะมาดูความเหนียว นี่เห็นไหม มันจะก็ค่อนข้างจะพอดีแหละ ไม่ต้องผสมน้ำเลย ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะอ่ะ มาขึ้นมา ไป เราไปลองใช้กันดูว่าวันนี้ปลาจะกินดีไหมไปลุย